โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีเข้าสู่ช่องของ IIsa นะครับผม ก็วันนี้ หลังจากที่มีการชดเชย ด้วยเพชร 12,000 กว่าเพชร แล้วก็ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 3,000 นะครับผม ผม ก็ จะมาสุ่ม มาลุ้น โดยการอัดคลิปไปด้วยเนี่ยครับผม ว่า จะได้ตัวที่ต้องการไหม เพราะว่าตอนนี้ผมยังขาดแท้งขาด support หรือขาดตัว heal อยู่นะครับผม ขอปิดเสียงเกมนิดนึงนะครับผม โอเค คือตัวละครที่ผมอยากได้นะครับผม ก็ น่าจะเป็นมัสแลน แล้วก็ รถนม แล้วก็สาย sup ผมมอง ว่า สาย sup กับสาย heal นะครับผม ผมมองอีก3ตัวว่าที่อยากได้ ก็สักตัวหนึ่งมาเถอะ <laughs> อยากได้สักตัวหนึ่ง <coughs> โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ ไป ลุ้นกันเถอะครับผม <coughs> โอเค เป็นการ ใช้เพชรที่ เยอะมาก อ๋อ ยังไม่ได้กดรับ นี่นะครับของ ปิดปรับปรุงระบบตั้งแต่วันที่ 26 27 ส่วนเมื่อคืนก็มีการปิดระบบไปด้วยนะครับผม ไอ้ เวรกรรม โกดังเต็มอีก อัพโกดัง โอเค โกดังเหลือล้นละ ไป เราไปลุ้นกันเลยดีกว่า 16,000 เพชร จะได้ทั้งหมดกี่ตัวกัน ผมอยากได้แทงกับ support ไม่ก็ตัวฮิว ไปกันเลย อุ๊ย เอา อยากกดข้ามมาเลยอ่ะ คือตั้งแต่ต้นผมยังไม่เคยดูตรงนี้เลย ผมกด skip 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 ตลอด แปะ เสียใจอ่ะถ้าไม่ได้ โอ้ มาก็เกลือแล้ว โอ้ยเน่ากว่าเดิม อีกแล้วอ่ะ โอ้ย จะเต็มอยู่แล้วตัวนี้ เออ ถอนหายใจเลย น่าจะเหมือนเคย <gasps> โอ้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เวรกรรม โอ้โห โคตรเกลืออันแรก อย่างเกลือ ไปต่อกัน โอ้โห เสียใจ เสียใจมาก คือได้แบบ โอ้โห ได้แค่แรงอ่ะ อีพิกยังไม่ได้เลยอะ อีกแล้วอ่ะ เปิดมาแบบนี้ท้อแท้เลยอ่ะ เฮ้ย อีกแล้วอีกแล้ว ไม่ดีเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย ดูโคตร ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เหนื่อยเลยอะ เจอแบบนี้ ไปต่อ <laughs> ไม่ได้ เสียใจมาก มาเถอะ เหลืออีก3ครั้ง ไว้ ต้องได้ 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 เฮ้ย แร่ละ อยากได้อีพิก เปิดมาด้วยแร่นี้แบบ เอ้ย ถอนหายใจ อะไรของมันไม่รู้ <sighs> เหนื่อยใจจัง เออยิ่งกว่าเกลือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ12,000ก็12,000ทำอะไรไม่ได้เลยอะ คือแค่ลดเอสเปรสโซ่ยังไม่ได้เลยอะ เอสเปรสโซ่ได้แค่มันหนึ่ง ได้นิดเดียวเอง เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว เปิดด้วยตัวนี้แบบน่าจะเน่าเหมือนเดิม เฮ้ย เห็นไหมเน่า โอ้ย เสียใจแล้วเนี่ย โอ้ยดูแลท้อ ดูแลท้อท้อมากท้อจริงๆ ท้อมากเลยอะ จะมีใครเกลือผมไหมเนี่ย
맡기실 일이 있다면 뭐든 말 씀하세요.
โอ้ โอ้ยไม่อยากได้เลย ตอนนี้ตัวละครผมเยอะมากเลยนะครับผมถึงได้ตัวใหม่ผมก็รู้สึกเฉยๆมาก เพราะว่าตอนนี้ทุกที่ทุกแห่งหนก็เต็มไปหมด สรุปมันเกลือจริงเหรอ แล้วคือดาวของตัวนู้นก็ไม่ออกมาให้ผม ผมละท้อใจ เฮ้ยถอนหายใจ เฮ้ย หมด หมดหมดละ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วอ่ะไม่ได้อะไรเลยอ่ะเสียดายอ่ะ เฮ้ยท้อแท้กับเกม เกมแม่งไม่ช่วยอะไรเลย มาลุ้นกับอันนี้ อยากได้แทงค์สักตัวก็ยังดีอ่ะ แทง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  แทงจ๋า โอ้ ได้แทงจริง <laughs> ได้อัศวินเลยอะ เหนื่อยเลยอะ epic ได้อะไรเนี่ย เฮ้ย ท้อแท้ ท้อแท้ โอ้ย ผมละเหนื่อย ขอแลกก่อนนะครับผม โอเค ผมจะแลกเป็นตั๋วสุ่มทั้งหมดนะครับผม เนื่องจากผมมองว่ามันน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรดีเลยอะ ไม่มีอะไรดีตั้งแต่ตัวละครมาจนถึง เนี่ย เห็นแล้วเหนื่อย โอ้โห เล่นแล้วท้อแท้มากเลยอะ เฮ้อ ท้อแท้ ท้อแท้ เหนื่อยใจเลยอะ ไม่ได้อะไรเลยอะ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ เหนื่อยเลยอะ ได้แต่ของอะไรเนี่ย อยากได้ แทงสักตัวก็ยังดี แทงก็ไม่ได้ ไม่ได้สักนู้นเลยอะ ดูอยากได้รสนมมากเลยอะ เฮ้ย โอเค ช่างเถอะ แต่ก็ยังไงก็ชอบเล่นเกมนี้แหละ แต่ปัญหาของผมก็น่าจะเป็นเรื่อง ที่เกมปรับปรุงระบบเนี่ยนะครับ เพราะว่าเกมมันเด้งค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็ ผมเป็นคนชอบเล่นเกมประมาณนี้อยู่แล้ว ก็ ยังไงถ้า หลายๆคน ก็ยังไม่ค่อยชอบเรื่องความเกลือของ ระบบสุ่มเนี่ยนะครับผม ผมก็เป็นคนไม่ชอบ แต่ว่า เล่นเพื่อความสนุกกันเถอะนะครับ <laughs> โอเค ไว้ถ้าสมมติมีอะไรที่แบบจะมาแชร์มาให้ดูก็จะกลับมา ในคลิป อีกนะครับผม แล้วไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม